อ่ะทีนี้เรามาดูคำต่อไปนะคะ อันนี้อะไรเอ่ย เก้าอะไร เก้าอี้ อ่ะ ch มีเสียง ch เชคำนี้ ch ออกเป็นเสียง เช เช a chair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  แปลว่าเก้าอี้ ถ้า teacher ถามว่า what is it เราก็ตอบว่า a chair นะคะ chair แปลว่าเก้าอี้ อันนี้อะไรคะ โต๊ะเขียนหนังสือหรือโต๊ะเรียนเรานั่นเองที่มันมีลิ้นชักเข้าไปอย่างเงี้ยเขาเรียกว่า a desk เห็นไหมจำง่ายๆ d s desk ออกเสียง d นะคะ a desk a desk ก็คือเก้าอี้ ถ้าอ๋อขอโทษค่ะอ่าโต๊ะ โต๊ะนะคะ ถ้า teacher ถามว่า what is it เราก็ตอบว่า a desk โต๊ะค่ะ อ้าวคำต่อไปอันนี้คืออะไรคะ อันนี้ไม้บรรทัด อ่า a ruler a ruler ruler เห็นไหมคะ เสียง r r ruler ruler ก็คือไม้บรรทัด ถ้า teacher ถามว่า what is it เราก็ตอบว่า a ruler what is it หมายถึงว่า นี่คืออะไร a ruler ไม้บรรทัด อ้าว ใกล้สุดท้ายแล้ว เหลือนิดเดียวนะคะ อันนี้อะไรเอ่ย กระเป๋านะคะ กระเป๋าเรียกว่า a bag a bag แอะเกแอก b ag bag a bag ก็คือกระเป๋า แต่ถ้าสมมุติว่าเราเรียกว่ากระเป๋านักเรียน จะพูดให้เต็มก็เรียกว่า school bag a school bag อ่าคำสุดท้ายแล้วคำสุดท้ายของคำศัพท์ของเราแล้วนะคะ อันนี้อะไรเอ่ย กระดานดำอ่ะกระดานดำ ดำเรียกว่าอะไร black blackboard blackboard a blackboard อ่ะขึ้นต้นง่ายๆ b b l หรือ b l นั่นเองนะคะ เวลาเราจำคำศัพท์ a blackboard ถ้า teacher ถามว่า what is it เราตอบว่าอะไร a blackboard อ่านี่คืออะไร นี่คือ กระดานดำ แต่ถ้ากระดานขาวเขาเรียกว่า whiteboard นะคะ โอเค จบแล้วคำศัพท์ไปทบทวนมาเยอะๆนะคะ เพราะว่ามีอยู่ในแบบฝึกหัดนะคะ